สวัสดีครับลุงตั้มเกษตรมือถือนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นายายสมหวังนะครับกลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัด โอ้ครับมาดู หน้าฝนครับเข่างามหลายครับปีนี้ เบิ่งไงพ่อน้ำครับ น้ำหลาย เมื่อนี้กสิพามาเบิงอ่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับที่ปลูกไว้ตาม ขอบสระมาเบิงว่ามันสิงามปานใดแล้วครับ อ่าปะเข้าไปเบิงกันเถอะ อันนี้ก็สิเป็นสานะครับ สาสมทบสองพันห้า ก็สิได้ปลูกอ้อยไว้นี่แหละครับ น้ำ คูสานี่แหละแล้วก็ปลูกไว้ให้น้าทั้งนั้นครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ผลน้ำท่วม เดี๋ยวต้องคิดแผนใหม่ครับเดี๋ยวสิมาปลูกใหม่หลังเกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้ก็สิ ประมาณนี้แหละครับก็บ่ค่อยงามปานใดแล้วครับอาจสิเป็นเพราะว่าน้ำดินบ่ดีน้ำ นี่ครับ อันนี้ตาก็เลี้ยงพวกปลานิลปลาตะเพียน ประมาณนี้แหละครับ มันก็มีช่วงที่งามๆอยู่ก็มีหลายกออยู่ครับ อันนี้มื้อนี้มาว่าสิมาไอ้ ไอ้ลอกกาบอ้อยไปน้ำ นี่ครับ เนี่ยเขาไปเบิ่งทางบนทางที่ว่าปลูกไว้อยู่ในไอ้ นาเบิ่งมันสิเป็นจั่งไหนท่วมน้ำท่วมครับ น้ำท่วมแล้วก็ กลายเป็นว่าคือจัง หากมันออกมาในระดับผิวน้ำเพื่อบ่ให้ต้นมันตายอ่ะ มันจะเป็นรากอากาศนะครับ เพราะเป็นแบบนั้นก็คือเฮ็ดให้โคนมันบ่ มันอาจจะเน่าบ่บ่แน่ใจนะข้างล่างเพราะว่ามันจับเบิ่งแล้วมันโยงโยกค้อนๆ อันนี้ก็งามดีอยู่ครับนี่ขออ้อยก็กำลังสิ กำลังจะเริ่มย่างขอ ขอกำลังงามเลย แต่หากว่าแตกกอบ่ค่อยดีป่ะนะ อาจจะต้องหาวิธีการมากบโคนอีกจังหน่อยก่อน ลองดึงอันนี้บ้างก่อนครับ อันนี้ก็ ถิ่มลงนั่น สานี่นะครับก็ที่ปลาได้ เน่าแล้วปลาที่ได้เอาไปกินเนี่ย บ่ค่อยได้มาให้อาหาร แต่ผมก็บ่ค่อยเข้าใจอาจสิเป็นเพราะว่า ดินมันมาไหลมาถมบ่มันก็บ่แตกกอเพราะปานไหนครับ <coughs> แต่ก็บ่น่าจะใช่เพราะว่าตรงนี้เห็นว่าครับนี่ ตรงนี้ก็ดินจากข้างบนเนี่ยไหลลงมาคือกัน มันก็มาถมก็เฮ็ดให้มันแตกกอดีอยู่ นี่ครับมาเบิ่งอ้อย อ้อยที่ปลูกไว้ข้างๆอ่ะมันจะเป็น ประมาณว่า มีน้ำท่วมไหมครับ เนี่ย จะเห็นเป็นน้ำเลย แต่อยู่ขอบขอบนี่ครับนี่ปลูกไว้ริมนี่ ก็ถือว่าได้ผลดีได้เนี่ย แตกกอดีแตกกองามแต่โมอยู่ในน้ำ นี่ครับเนี่ย ต้นก็โยกละ อาจจะเป็นเพราะว่าผมบริหารจัดการบ่ดีตั้งแต่แรกนะครับก็คือว่า ปล่อยไว้บ่ได้ ขุดเป็นคันนาไว้ กันเข้าไว้ก่อนบ่คิดว่าน้ำสิไหลไปนี้เพราะว่า ทุกปีที่ผ่านมาก็คือน้ำมันบ่ได้ไหลไปนี้นะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่เห็นว่านี่ ก็ เริ่มสิแบบ มีขอมีอย่างแล้ว แต่กระถาเบิ้งครับช่วงนี้พายุยังเข่าอยู่น้ำก็เลยบ่ยังบ่ค่อยลด แต่ถ้าเกิดว่าน้ำลดลงไปแล้วมันก็สิ ก็อาจสิดีขึ้น เพราะว่ามันนี่ก็ปลูกมาได้ตั้งแต่ บ่ทัน ดำนาบ่ทันไถหัว ไถหุดน้ำใหม่ๆครับประมาณเดือน เดือนพฤษภาคม ที่ผมเอามาปลูกไว้ครับ คันแม่นว่ารอบหน้าครับผมสิไปปลูกสิไปปลูกให้ทั้งเทิงมัน หนึ่งคือการระบายน้ำมันอาจจะดีก็สองผมสิขุดเป็น คันแท่นากันไว้ก่อน มันบ่ให้น้ำจากอีกฝากหนึ่งเพิ่นไหลเข้ามาได้ ตอนไถก็สิให้รถไถใหญ่เพิ่นดันเป็นคันแท้น้อยไว้ให้ก่อน เพราะหอดยามเขาก็ดิดกันหม่องนี้ไว้เป้งหม่องนี้มันก็สิไหลตกตลอดเวลาครับ แต่ว่าโซนทางนี้ก็ถือว่า งามอยู่ครับนี่ ที่ติดกับ ดินดินก็เป็นดินขุดใหม่ปีนี้แล้วครับอาจสิเฮ็ดให้ อ้อยเฮาบ่ค่อยงามพอปานใด อันนี้ก็เอาหญ้าแฝกมาปลูกไว้ หลายคือกัน แต่ว่ามันก็ ซอยได้ระดับหนึ่งครับพอดีตอนขุดแล้วใหม่ๆฝนลงบ่ ฝนลงบ่หลาย มันเริ่มเสร็จโตแน่แล้วก็หญ้าแฝกเริ่มเกิดแล้วฝนยังค่อยมาแห้ง มันก็เลยแบบพอสิ เฮ็ดให้คูบ่พังคักปานใด โอเคครับผมมื้อนี้ก็ พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งครับ อากาศเย็นดีหลายครับยามเมื่อคืนนี่นอนแซ่บคัก ครับผม ขันสั้นกะมื้อนี้ว่ามีหยังล่ะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เก่าแล้วครับผมช่องน้องใหม่คนตามกับว่ายังบ่ค่อยหลายดอก ครับผม ว่าปีหน้าปีสิฮอดนี่นะครับสิกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดเกษตร ถ้าเบิ่งมันสิไปได้หลายปานใด อยู่กรุงเทพไป งานก็บ่ค่อยดีล่ะครับเศรษฐกิจบ่ดี ก็เลยสิได้กลับบ้านแล้วล่ะ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ส่ำนี้ละก่อนครับสวัสดีครับ